Belgium และฝรั่งเศสกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับศึกชิงแชมป์ยุโรปนัดสำคัญในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แต่ความสนุกเริ่มต้นขึ้นก่อนเกมเสียอีก เมื่อ Amadou Onana และ Kylian Mbappe ถูกจับตาจากคลิปที่ปล่อยออกมา ในขณะที่อิตาลีตกรอบอย่างย่อยยับด้วยน้ำมือ สวิตเซอร์แลนด์ถูกนักวิจารณ์ถล่มยับเป็นทีมที่แย่สุดในรอบหลายปี ส่วนในอังกฤษเชลซีกำลังสนใจที่จะคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัค ดาวยิงตัวเก่ง นิวคาสเซิล โดยพร้อมใส่ชื่อนิโคลัส แจ็คสัน ลงไปในข้อเสนอด้วย มาร่วมลุ้นกันว่าแต่ละทีมจะสร้างเรื่องราวไม่คาดฝันอะไรขึ้นมาในศึกยูโร Amadou Onana กองกลาง Belgium ตกเป็นข่าวดังกลางพายุ หลังปรากฏตัวในคลิปที่พูดเล่นกันว่าจะถีบหน้าแข้ง Kylian Mbappe ซูเปอร์สตาร์ฝรั่งเศส ระหว่างเกมยูโรรอบน็อกเอาท์ที่จะพบกันเร็วๆนี้ คลิปดังกล่าวมี Pablo Andes นักแสดงตลก Belgium แอบยุให้โอนาน่าเล่นตลกถากถางใส่เอ็มบัปเป้ก่อนเกมที่น่าจับตาระหว่างสองทีมคู่ปรับ แม้ว่าคลิปจะเห็นได้ชัดว่าทั้งคู่กำลังพูดเล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่สมาคมฟุตบอล Belgium เอฟ เอ ก็แถลงขอโทษเป็นทางการกรณีมีคนไม่พอใจเนื้อหานี้ เราต้องมาลุ้นกันว่าเมื่อโอนาน่าเจอกับเอ็มบัปเป้ในสนามดุสเซลดอร์ฟวันจันทร์นี้จะมีเรื่องระอุกันหรือไม่ แม้คลิปที่ Amadou Onana ขู่จะเตะแข้ง Kylian Mbappe จะทำไปในเชิงตลก โดยมี Pablo Andes นักตลกชวนเล่น แต่สมาคมฟุตบอล Belgium เอฟ เอ ก็คิดว่าควรแถลงขอโทษเพื่อความมั่นใจ พวกเขาออกมายอมรับว่ามีความสัมพันธ์อันดีกับอันเดสมานานแล้ว และจุดประสงค์ของวิดีโอที่โพสต์ในโซเชียลก็เพื่อหยอกล้อกันเท่านั้น อย่างไรก็ดีก็ต้องขอโทษกรณีคนอาจรู้สึกไม่ดีกับเนื้อหานี้ เรื่องนี้เน้นย้ำให้เห็นว่าสมาคมฟุตบอลต้องเดินบนเชือกที่ต้องระวังตัวในยุคที่โซเชียลมีเดียเป็นใหญ่ เพราะแม้แต่มุกตลกก็อาจกลายเป็นประเด็นร้อนได้ Belgium เอฟ เอ คงหวังว่าคำขอโทษครั้งนี้จะจบเรื่องราวก่อนพวกเขาต้องเผชิญภารกิจสุดหินในการเอาชนะทีมอย่างฝรั่งเศสให้ได้ ไม่ใช่แค่ต้องกังวลเรื่องมุกตลกของ Amadou Onana Kylian Mbappe กองหน้าฝรั่งเศสยังต้องรับมือกับอาการจมูกหักที่ได้รับจากเกมกับออสเตรีย ซึ่งบังคับให้เขาต้องสวมหน้ากากป้องกันพิเศษลงสนาม แรกเริ่มเดิมที เอ็มบัปเป้ใส่หน้ากากที่มีลวดลายธงฝรั่งเศส แต่ยูฟ่าก็ไม่ยอมให้ใส่ เพราะมันขัดกับกฎระเบียบ ทำให้กองหน้าเรอัลมาดริดต้องใส่หน้ากากดำแทนในการลุยเกมสำคัญให้ทีมชาติ ดีดีเย่ เดชองนายใหญ่ฝรั่งเศส ยอมรับว่าเอ็มบัปเป้เองยังต้องปรับตัวกับการใส่หน้ากากอยู่พอสมควร ก่อนจะลงเล่นเกมใหญ่ในรอบน็อกเอาท์ นอกจากอาการบาดเจ็บของเอ็มบัปเป้แล้วทั้งฝรั่งเศสและคู่แข่งอย่าง Belgium ก็ยังโชว์ฟอร์มกระท่อนกระแท่นตั้งแต่เริ่มทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ สองทีมดังอันดับต้นๆของโลกตามฟีฟ่าแรงกิ้งแต่กลับเจองานเข็ญในการผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มดีดีเย่ เดชองกุนซือแชมป์โลกพาทีมจบเพียงรองแชมป์กลุ่มหลังโดนออสเตรียแซงแชมป์ทำได้เพียงหนึ่งประตูจากการเล่นในเกม Belgium ก็ไม่ต่างกันโดนน้องใหม่สโลวาเกียพลิกล็อกแพ้และเสมอกับยูเครนเก็บได้เพียงอันดับสองรองจากโรมาเนียแน่นอนว่าสองทีมเต็งต้องทุ่มเทเต็มที่ในรอบน็อกเอาท์เพื่อกลับมาโชว์ฟอร์มเก่งแบบที่แฟนบอลรู้จักให้ได้ ฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ของ Belgium ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างทีมกับแฟนบอลที่ปกติดีงามกลับมีรอยร้าวขึ้นมา จุดแตกหักเกิดขึ้นเมื่อ Belgium เล่นได้อย่างน่าผิดหวังเสมอกับยูเครน ศูนย์ต่อศูนย์ ในนัดส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่ม พอหมดเวลานักเตะซึ่งนำโดยเควินเดอร์บอยตัวเก่งก็ตรงดิ่งไปที่อุโมงค์ทันที โดยไม่แยแสที่แฟนบอลในสนามส่งเสียงโห่ใส่กึกก้องตั้งแต่ยังไม่ทันหมดเสียงนกหวีดท่าทีรีบหนีของดาวเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้เผยให้เห็นถึงแรงกดดันจากแฟนบอล Belgium ที่มีอยู่และชี้ให้เห็นว่าทีมของโรแบร์โต มาร์ติเนสนั้นมีเรื่องให้ต้องแก้ไขมากมายทั้งในและนอกสนาม เพื่อประสานรอยร้าว เดอะบอยก็ออกมาส่งข้อความถึงแฟนบอล Belgium ผ่านสื่ออย่างอ้อมๆ หลังเกมเสมอ ยูเครนแข้งจอมทัพยืนยันว่าเหล่าขุนพลทุ่มเททุกอย่างบนสนามแล้วแต่สิ่งที่ต้องการคือกำลังใจจากแฟนบอลต่อไปสำหรับศึกหนักที่รออยู่ข้างหน้า เดอะบอยย้ำว่าการสนับสนุนที่เป็นหนึ่งเดียวจากแฟนเป็นสิ่งจำเป็น เมื่อต้องเผชิญทีมระดับฝรั่งเศสในรอบน็อกเอาท์ที่ต้องมีผู้ชนะเพียงฝ่ายเดียว ทีมชาติต้องการแฟนบอลกับศึกฝรั่งเศส นี่คือสิ่งเดียวที่ผมพูดได้ เดอะบอยกล่าวอย่างกลัดกลุ้มทิ้งภาระให้กองเชียร์ Belgium ต้องลืมฟอร์มย่ำแย่แล้วหันมาหนุนทีมต่อไปเพื่อช่วยทีมไล่ล่าความสำเร็จต่อจากนี้ ในขณะที่ Belgium กับฝรั่งเศสยังมีหวังไปต่อในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ แต่อัสซูรี่คงได้แต่กลับบ้านโรแบร์โต มันชินีกุมหัวพึมหลังบุกพ่าย สวิตเซอร์แลนด์ ยับเยิน ศูนย์ต่อสอง ที่โอลิมเปีย สตาดิโอน ในเบอร์ลิน แพ้ขาดลอยจนเป็นการตีตราว่าการป้องกันแชมป์ครั้งนี้ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง นักวิเคราะห์และแฟนบอลต่างเปิดศึกแขวะอิตาลีเป็นการใหญ่ ไม่เว้นแม้แต่คอมเมนเตเตอร์ และอดีตหัวหอกอังกฤษอย่างแกรี่ ลีนิเกอร์ ที่บอกตรงๆทาง บี บี ซี ว่านี่คืออิตาลีที่แย่ที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาในชีวิต ช่างเป็นการตกต่ำแบบสุดๆของแชมป์โลกสี่สมัยทีมนี้ การโดนสวิตเซอร์แลนด์อัดยับไม่ใช่แค่แสดงให้เห็นถึงฟอร์มที่ตกต่ำของอิตาลี แต่ยังพิสูจน์ด้วยว่าพวกเขาห่างไกลจากทีมชุดที่ครองแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ มากแค่ไหน เหลือเพียงจานลุจิ ดอนนารุมมา โจวานนี่ ดิลอเรนโซ นิโคโล บาเรล่า และเฟเดริโก เคียซาที่ยังอยู่จากทีมตัวจริงชุดอัดเอาชนะอังกฤษเมื่อ สาม ปีก่อน นอกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงยกชุดจนจำแทบไม่ได้ ฟอร์มการเล่นก็ย่ำแย่ไปด้วย นักวิเคราะห์ไม่ปราณีใดๆ ในการทิ่มแทงอัสซูรี่อย่างเช่น อลัน เชียเลอร์ ที่บอกว่าตกใจมากกับการเล่นที่แย่สุดๆของอิตาลีหรือริโอ เฟอร์ดินานด์ที่บอกว่าพวกเขาถึงขั้นไร้ระเบียบไปแล้ว เชียเลอร์ยังบอกด้วยว่าอิตาลีไม่มีทางสู้เลย ปล่อยให้สวิตเซอร์แลนด์ที่เล่นเหนือกว่าหลายชั้น และครองเกมได้หมดเล่นงานพวกเขาได้ตามใจชอบ ลูชาโน สปาเลตติ เข้ามารับงานคุมทีมอิตาลีในสถานการณ์ยากลำบากเมื่อสิงหาคม หลังจากที่โรแบร์โต มันชินีก้าวลงจากตำแหน่งเนื่องจากพลาดถ้าไม่ผ่านเข้าไปเล่นเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง ด้วยเวลาเตรียมทีมที่น้อยนิดก่อนศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ทำให้สปาเลตติต้องปีนเขาในการปั้นอัสซูรี่ขึ้นมาใหม่ แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จจนโดนวิจารณ์ยับ อย่างไรก็ตามเฮดโค้ชจากนาโปลีก็ยังแก้ตัวถึงเหตุผลบางอย่างที่ทำให้ทีมเป็นแบบนี้ สปาเลตติโทษว่าทีมเล่นได้ขาดขาดเกินเกินทำให้เกมช้าและเปิดช่องโหว่เกมรับเพราะผู้เล่นไม่ค่อยไวพอ พร้อมกันนั้นก็แถมด้วยว่ามีปัจจัยอื่นๆ อย่างการได้รับบาดเจ็บ การขาดความฟิตเพราะหมดซีซั่น และเวลาที่เขาต้องศึกษาผู้เล่นใหม่ๆ ก็มีผลต่อทีมด้วย หลังจากเรื่องราวดราม่าในยูโร เราก็มาดูเรื่องการซื้อขายนักเตะกันบ้างที่ตอนนี้ก็ไม่แพ้กันในความดูเดือด ช่วงซัมเมอร์นี้เชลซีเป็นหนึ่งในทีมที่คาดว่าจะคึกคักที่สุดในตลาดนักเตะ หลังจากที่สโมสรใช้เงินไปกับนักเตะใหม่มากกว่าพันล้านปอนด์ตั้งแต่ที่ท็อดโบลี่และเคลียร์เล็กแคปิตอลเทคโอเวอร์ในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วยังมีท่าทีว่าจะไม่หยุดแค่นั้น ล่าสุดมีข่าวว่าพวกเขาเล็งไปที่อเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ซัดไป ยี่สิบห้า ประตูจาก สี่สิบ เกมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว จนเป็นที่หมายปองของเชลซีและหลายทีม เป็นที่เข้าใจกันว่านิวคาสเซิลไม่อยากเสียหัวหอกตัวเก่งอย่างอีซักไปง่ายๆ โดยมีข่าวว่าพวกเขาตั้งค่าตัวของหอกวัย ยี่สิบสาม ปีเอาไว้สูงถึงกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หรือราว สองหมื่น ล้านบาท อย่างไรก็ตามเชลซีก็ดูเหมือนไม่หวั่นไหวกับตัวเลขดังกล่าว และกำลังหาวิธีปิดดีลให้ได้ โดยหนึ่งในนั้นคือการยื่นข้อเสนอแบบแลกตัวโดยใช้นิโคลัส แจ็คสันเป็นส่วนหนึ่งในดีลดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีจากเซเนกัลเพิ่งย้ายจากบียาเรอัลมาเล่นให้เชลซีฤดูกาลที่แล้วและทำได้ สิบเจ็ด ประตู แต่ดูเหมือนสิงห์บลูจะยอมปล่อยเขาหากนั่นหมายถึงการได้ตัวซูเปอร์สตาร์อย่างอีซักเข้ามาแทน การที่เชลซีพร้อมใช้แจ็คสันเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอคว้าอีซักถือเป็นเรื่องน่าสนใจ เพราะแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีเพิ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลแรกกับสิงห์บลูด้วยการยิงไป สิบเจ็ด ประตู แถมสโมสรยังผูกมัดเขาไว้ด้วยสัญญายาวถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด แสดงให้เห็นว่าเชลซีให้ความสำคัญกับเขามากแค่ไหนแต่เมื่อมีโอกาสคว้าซูเปอร์สตาร์อย่างอีซักซึ่งมีค่าตัวสูงกว่าหลายเท่า พวกเขาก็พร้อมจะปล่อยแจ็คสันหากมีการต่อรองที่น่าพอใจ ซึ่งเชลซีคงต้องรีบตัดสินใจให้ได้เพราะหลายทีมยักษ์ใหญ่อย่างเช่นอาร์เซนอลก็พร้อมทุ่มเงินเพื่อแย่งซูเปอร์สตาร์สวีเดนรายนี้เช่นกัน เกมนอกสนามและในสนามศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบน็อกเอาท์คงไม่มีทีท่าว่าจะจืดชืดแน่นอน Belgium ปะทะฝรั่งเศสในศึกชิงเจ้าทวีปที่ถูกเผ็ดร้อนขึ้นไปอีกเพราะคลิปตลกของ Amadou Onana รวมถึงความสงสัยต่อฟอร์มของทั้งสองทีมส่วนอิตาลีก็ต้องเจอกับการถล่มอย่างหนักหลังพวกเขาป้องกันแชมป์พังยับเยินจนโดนสวิตเซอร์แลนด์ถล่มเละแต่ไม่ใช่แค่ในยุโรปที่สนามในอังกฤษการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ก็คึกคักไม่แพ้กันโดยเฉพาะที่เชลซียักษ์ใหญ่กำลังเล็งคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักหอกตัวเก่งของนิวคาสเซิลมาร่วมทีมโดยอาจใช้นิโคลัสแจ็คสันมาเป็นส่วนหนึ่งในการเจรจาส่วนเรื่องราวไหนจะบานปลายหรือเป็นไปตามคาดคงต้องติดตามลุ้นระทึกกันต่อไปเพราะวงการลูกหนังไม่เคยหลับไหลและคงยังคงมีเรื่องเด็ดๆให้พูดถึงอีกเพียบในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าแล้วมาร่วมลุ้นไปพร้อมกันเลย ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ